กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายมัดสุขูสุคนเนาะพี่น้องมื้อนี้กะมาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยผ้าเห็ดผ้ากิน Channel คือเก่าเนอะเส้นเก่าเส้นเคยได้พี่น้อง ซึ่งตอนนี้กะมื้อนี้เนาะปิดร้านสามทุ่มแม่นว่าพี่น้องเออสาวน้อยเลิกงานไวกะ มีเวลา ก็เลยสิเฮ็ด สิทอดปลาทูพี่น้อง นี่ สิทอดปลาทูเห็ด ทอดปลาทูกินเห็ดตำน้ำพริกเนี่ยพี่น้อง นะคะขายมันสุกก่อนเนาะพี่น้อง เอ้ยเอ้ยเป้าแม่ ปลาทูเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่กระโตกเลยจ้ะ ตำตำตำ ให้มันเข้ากัน แล้วละจ้าพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานไวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำยังไม่ได้อาบเลยนี่เขาให้ขายฮอดแต่สามทุ่มนะพี่น้องขายซื้อกลับบ้านอย่างเดียว ก็เลยมีเวลาเฮ็ดแล้วนี่ตอนนี้ก็ห้าทุ่ม ห้าทุ่มเกือบครึ่งแล้วนี่ แล้วก็เฮ็ดแล้ว แต่สาวน้อยบ่ได้เฮ็ดกินเองดอกสิเฮ็ดไปให้แฟน เพราะว่ามื้ออื่นสิไปเอาเงินเดือน มื้ออื่นสิเอาสิไปเอาเงินเดือน ก็เลยเฮ็ดน้ำพริกไปให้เลาไว้กิน แลกกับเงินเดือนพี่น้อง เอาใจเอาใจ <laughs> เดี๋ยวสาวน้อยสิคั่วให้มันแห้งพี่น้อง ข้างไฟพี่น้อง เดี๋ยวสาวน้อยสิไปสิคั่วให้มันแห้งเนาะพี่น้อง มันจังกินได้หลายมื้อน่ะ เฮ็ดเอาใจแฟน แลกกับเงินเดือนพี่น้อง เนยมันสิหอมกว่าน้ำมัน นี่จ้าพี่น้อง เอาลงไปบ่ค่อยแห้งปานใดจ้าแล้วละจ้าพี่น้องปลาทูสี่โตแม่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆมาจ้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วละจ้า เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยคักคือหยังนี่เนาะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ซะหน่อยหน่อยเด้อจ้าพี่น้องสำเร็จแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปอาบน้ำนอนมื้ออื่นก็หยุดแล้วพี่น้องมื้ออื่นสิไปเอาเงินเดือนก็เลยเอาใจเฮ็ดน้ำพริกปลาทูให้กินกับข้าวเหนียวได้หลายมื้ออยู่เด้พี่น้องเอาพี่น้องซะหน่อยก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามากอะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้เอาลงไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีเด้อจ้า ทุกคน